สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแก้วใน Krystal Horo ค่ะ ช่องทางการทำนายโดยใช้ไพ่ยิปซีและไพ่ Oracle ในการทำนายเพื่อปลดล็อกความรู้สึกในใจคุณ คลิปนี้เป็น Pick a Card เรามากันในหัวข้อ ผลลัพธ์ของสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ เราจะมาดูกันว่าทุกอย่างที่คุณกำลังทำอยู่ เป็นอยู่หรือดำเนินขั้นตอนอยู่ณตอนนี้ ผลลัพธ์บทสรุปของสิ่งที่คุณทำคืออะไร มีตัวเลือกให้คุณเลือก 3 ตัวเลือกค่ะ กองที่ 1 ค่ะ Crystal Ball สีใสๆค่ะ เป็นรูปผู้หญิงที่กำลังผ่อนคลายพักอยู่ กองที่ 2 ค่ะ Crystal Ball สีดำค่ะ เป็นรูปเส้นทางเดิน เขากำลังเดินไปสู่ จุดหมายปลายทาง ตัวเลือกที่ 3 ค่ะ Crystal Ball สีแดงค่ะ เป็นรูปความสว่างไสวของหัวใจสีเหลืองตรงกลางนี้ เลือกกองที่ดึงดูดความรู้สึกคุณที่สุดค่ะ เชื่อความรู้สึกแรกของคุณ เลือกได้แล้วกด time stamp เพื่อรับชมคำทำนายนะคะ และที่สำคัญของการดูดวงของเรา การเล่น Pick a Card Pick a Card เป็นการอ่านโดยรวม ไม่ได้ระบุเจาะจงเฉพาะไปที่ดวงของคุณท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษ อยากจะให้คุณรับชมเพื่อความบันเทิง ชมเพื่อเป็นแนวทาง ชมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณ ขอให้คุณมีความสุขในการรับชมคลิปค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกลับมาให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกล่องที่ 1 ค่ะ Crystal Ball ใสๆค่ะ ผลลัพธ์ของสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่คืออะไร วางไพ่ของคุณที่คุณเลือกไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ มาดูกันค่ะว่า energy ของคนที่เลือก กล่องที่ 1 ตอนนี้คุณเป็นอย่างไร High Priestess ค่ะ มาดูกันค่ะว่า สถานการณ์ทุกๆอย่างที่อยู่กับคุณตอนนี้สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ เป็นอย่างไรบ้าง คนที่เลือกกองที่1ตอนนี้เหมือนคุณเองเป็นอยู่ในจุดที่ต้องตัดสินใจเลือกบางอย่าง ค่อนข้างที่จะชัดเจนมาในเรื่อง คุณลองดูนะว่ามีไพ่ที่เป็นไพ่คนขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนหรือเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็ตามที่คุณกำลังต้องเลือก สิ่งหนึ่งที่คุณเลือก อันดับแรกเลยคือ คุณต้องการเขาเรียกว่าความสุข สิ่งที่คุณกำลังชั่งใจกำลังอยู่ใน ช่วงเวลาที่จะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างเนี่ย ตอนนี้เหมือนคุณกำลังถอยกลับมาเพื่อหาคำตอบในใจของตัวเอง High Priestess เป็นคนที่มีเสน่ห์มีแรงดึงดูดให้คนเข้ามาให้ความสำคัญกับเรา คุณเองเป็นคนสวย เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนมีความรู้ มีคนเข้ามาหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักหรือเรื่องของงานหรือเรื่องอะไรก็ตาม ตอนนี้มันมีอะไรหลายๆอย่างเป็นโอกาสดีๆเข้ามาคุณ บางทีคนที่มาถามมาเลือกกองนี้อาจจะมีบางทีโอกาส ที่จะมีคนเก่ากลับมา หรือคนที่เคยรู้จักกลับมาเป็นตัวเลือกกับประสานความสัมพันธ์ หรือถ้าเป็นเรื่องงานก็เป็นผู้คนที่เรา เคยเคารพนับถือเคยช่วยเหลือกันมา ตอนนี้ทุกอย่างกำลังกลับมา มันเป็นจุดของการที่ คุณได้ลงมือลงแรงทำอะไร ไปสักอย่างหนึ่งแล้วผลลัพธ์ต่างๆอ่ะมันกำลังกลับมาให้ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากเลยว่าจะอยู่ที่เดิมหรือว่าจะก้าวไปสู่ความสำเร็จ ถ้าพูดในเชิงความรักนะ มันเหมือนอาจจะมีคนสองคนเข้ามา ในสถานการณ์เนี้ย คนหนึ่งเป็นคนที่ดูฉลาด ดูชัดเจน ดูเข้มแข็งดุดัน ชัดเจนมาก อีกคนหนึ่งเป็นคนที่ดูอาจจะเจ้าชู้นิดนึง แต่รู้สึกว่าให้ความสำคัญกับความรู้สึกคุณ คุณเองก็รัก คุณเองก็ชอบในคนนี้ ถ้าลองดูดีเนาะ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องความรัก มันก็จะเป็นเรื่องงาน งานที่มันจะดันให้เราก้าวไปสู่ความสำเร็จ เป็นที่ยอมรับกับอีกงานหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย แค่นี้เราแฮปปี้ เราพอใจมีความสุขแล้ว มันเป็นจุดตัดสินใจที่คุณจะต้องก้าวเดินต่อไป เรามาดูกันค่ะว่า ผลลัพธ์ ของการ ตัดสินใจของคุณ จะเกิดอะไรขึ้น โอ้ขอเก็บไว้นี้ไปก่อน ผลลัพธ์จากการตัดสินใจของคุณจะเกิดอะไรขึ้นคะ จะส่งผลอะไรกับคุณในอนาคต โอ้ Judgment มาค่ะ 9 ดาบ The Sun Nine of Wands ค่ะ คือ คุณเองจะมีช่วงเวลาของความกังวล ความเครียดคิดมากมากเลยนะในการตัดสินใจเนี่ย อย่างที่บอกอันนี้เป็นการทำนายโดยรวม อาจจะเป็นเรื่องความรักหรือว่าเป็นเรื่องงาน แต่ที่มันเด่นชัดขึ้นมาเนี่ย มันเป็นจุดที่คุณต้องเลือกแหละ แล้วสิ่งที่คุณต้องเลือกอ่ะ มันเหมือนว่าจะอยู่ที่เดิม หรือคุณจะไปต่อ อาจจะดูเสี่ยงซะหน่อย อาจจะดูท้าทาย อาจจะดู มีความกังวลที่จะต้องเลือกซะหน่อย แต่พอไปต่อแล้วอ่ะ คุณจะไปในจุดที่มันแบบ โห มันว้าวอ่ะ Judgment ขึ้นมา ความรู้ของคุณ ความสามารถของคุณ หรืออะไรก็แล้วแต่ความดีที่คุณสั่งสมมา ไพ่แม่ชีเนี่ย ไพ่ของ High Priestess เนี่ย เขาเป็นคนที่อยู่ท่ามกลางระหว่างขาวและดำ เขาเป็นคนที่ มีความเข้าใจตัวเอง ขณะที่คุณจะเลือกอ่ะ คุณยังดูสิ คุณยังออกมา ดึงตัวเองออกมาพัก เพื่อจะรู้ว่าเส้นทางต่อไปต้องเป็นยังไง คือรู้ความต้องการตัวเอง และพยายามปรับสมดุลอารมณ์ตัวเอง เพื่อที่จะพร้อมในการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ สิ่งที่คุณเลือกอ่ะ มันอาจจะในขณะนี้มันอาจจะสร้างความกังวลใจให้คุณมากๆเลย มันจะเครียดนอนไม่หลับคิดมาก ในขณะที่ก่อนที่จะตัดสินใจนะ แต่เมื่อคุณตัดสินใจได้แล้ว คุณจะรู้สึกว่าเบาสบาย แล้วคุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นโอกาสที่ดีนี่ ที่เราจะได้รับ สิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเรา ซึ่งเป็นผลจากการที่คุณลงทุนลงแรงกับตัวเอง คุณตั้งใจ คุณทำ คุณให้คุณค่าของตัวเอง มันเป็นจุดที่สิ่งดีๆ พร้อมแล้วที่จะ มาถึงคุณน่ะ คุณอาจจะทำบางสิ่งบางอย่างมาตลอด แล้วอาจจะไม่มีใครเห็นคุณค่าของเรา แต่มันเมื่อเวลาที่มันใช่มันมาถึงอะ อะไรก็ฉุดไม่อยู่ แต่เราเองกำลังจะกลัวไหม กลัวการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้หรือเปล่า คุณมาก้าวไม้แล้วอะมันเห็นช่วงชีวิตของตัวเอง เห็นรูปแบบการเดินทางของตัวเองมาเยอะแล้ว เหลืออีกไม้เดียวเท่านั้นน่ะ บางทีเราอาจจะรู้สึกเป็นกังวลว่าไอ้ที่เดิมที่ผ่านมาฉันก็เอามันอยู่แล้ว มันหรือเรายังควรต้องเปลี่ยนแปลงไปอีกหรอ มันก็โอเคแล้วนะ เราก็รู้สึกกำหนดทิศทางมันได้แล้วนะในชีวิตที่ผ่านมา หรือบางคนรู้สึกว่าการที่อยู่กับคนเดิมๆ คนเก่าๆ ถึงแม้จะทุกข์บ้างสุขบ้าง แต่มันก็แฮปปี้นะ มันก็อยู่ได้ เราจะต้องเปลี่ยนไปสิ่งที่มันดีกว่าหรอ คือมันกลัวความเปลี่ยนแปลง มันยังอยู่ใน safe zone อยู่ มันยังยึดติดกับบางอย่างอยู่แต่ไพ่บอกว่าการตัดสินใจของคุณจะนำมาซึ่ง The Sun The Sun มันคือความสุขความสำเร็จในทุกๆรูปแบบที่จะเข้ามา แล้วสิ่งนี้จะส่งผลอย่างไรกับคุณบ้าง การตัดสินใจ เรารู้แล้วนะคุณจะตัดสินใจยังไง เรารู้แล้วว่าสิ่งที่คุณกำลังจะตัดสินใจมันคือเส้นทางของความสุขความสำเร็จ การที่คุณจะ ปลดเปลื้องพันธนาการแล้วรู้สึกว้าว รู้สึกปิ๊งอ่ะ แต่ก่อนที่คุณจะไปเจอสิ่งนั้น คุณจะมีความกังวลเครียด อยู่มากเลยทีเดียว มาดูกันค่ะว่าหลังจากที่คุณเจอผลลัพธ์แล้วแห่งความสุขจะส่งผลให้กับชีวิตคุณยังไงต่อ ว้าว 1ถ้วย เนี่ยค่ะคุณ เมื่อคุณได้เจอผลลัพธ์ของการตัดสินใจของคุณแล้ว เหมือนคุณกำลังตัดสินใจใช่ไหมพอคุณตัดสินใจแล้ว คุณผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากต่อการ พิจารณามาได้แล้ว คุณตัดสินใจปุ๊บ ผลของมันคือความสุขความสำเร็จที่คุณเองรู้สึกได้ในใจของคุณน่ะ แล้วมันจะมีโอกาสมือจากจักรวาลหยิบยื่นมาให้ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดี โอกาสที่ใช่ มันจะมาส่งผลทำให้คุณเองเป็นคนนี้ Empress เมื่อก่อนคุณอาจจะอยู่ในความไม่ชัดเจนของตัวเอง อยู่ในการยังหาคำตอบอยู่ในการที่จะต้องประคับประคอง แต่พอคุณเป็น Empress แล้วอะทุกอย่างมัน powerful ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง ความมั่นคง อันหาที่สุดหาประมาณไม่ได้อะมันจะเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกเลยว่าฉันเองมีความสุข ไม่ว่าอยู่ในสถานภาพอะไรก็ตาม ฉันมีความสุขเหลือเกิน นี่มันถึงเวลาของคุณแล้วที่คุณจะต้องอยู่กับตัวเองพิจารณาทบทวนเหตุการณ์ต่างๆ เมื่อคุณ เข้าใจตัวเองมากพอแล้ว ใจมีกำลังมากพอแล้ว เลือกเส้นทางที่คุณรู้สึกว่าใช่ ถามว่าจะเลือกยังไง เลือกตามความรู้สึก ในใจลึกๆสัญชาตญาณคุณจะบอกเอง แล้วมันจะนำมาซึ่งโอกาสที่ดีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่นำไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ความสุขในทุกๆรูปแบบ มาดูไพ่ใต้สำรับอันนี้คืออะไร โฟกัส เนี่ยค่ะ โฟกัสอะไร โฟกัสที่ความต้องการของตัวเอง หากใครบางคนรู้สึกว่ายังตัดสินใจไม่ได้ ลองใช้เวลาทบทวนอยู่กับตัวเองก่อน แล้วค่อยๆผ่อนคลายอารมณ์ต่างๆ ความรู้สึก กดดันเครียดเมื่อคุณพร้อมที่จะตัดสินใจแล้วเลือกสิ่งที่อยู่ในใจสิ่งที่มันผุดขึ้นมา แล้วคุณจะเจอกับผลลัพธ์ ที่เหมาะสมและคู่ควรกับคุณ เป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกกองที่1นะคะ หวังว่าคุณจะมีความสุขในการรับชมคลิปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกล่องที่2ค่ะ คริสตัลบอลสีดำค่ะ และนี่คือ ไพ่ทาโร่ที่คุณเลือกนะคะ Muse of Material ค่ะเป็นผู้หญิงกำลังเดินไปสู่เส้นทาง ไปสู่จุดหมายปลายทางของเขา และทุกอย่างเป็นความอุดมสมบูรณ์ เป็นความสุข เป็นสิ่งต่างๆที่มันกำลังผลิดอกออกผล คุณกำลังจะได้รับ กำลังจะได้เห็นทิศทางที่ชัดเจนของตัวเอง มาดูกันค่ะว่า คนที่เลือกกล่องที่2ค่ะ ตอนนี้คุณเป็นอย่างไร Energy ของคุณ เป็นอย่างไรอยู่ตอนนี้ Nine of Cups ค่ะ โอ้7ถ้วยค่ะ Seven of Cups ค่ะ1ถ้วยคุณถ้วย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 หมดเลยนะ และ Page of Voice ค่ะ มาดูกันค่ะว่าสถานการณ์ของคุณตอนนี้สิ่งที่คุณกำลังลงมือลงแรงทำ เป็นอย่างไรบ้างค่ะ สามดาบ เอ้ย สามไม้ สามไม้ Three of Wands Page of Cup โอ้ คุณไพ่ถ้วยมาเต็มแล้วคุณได้10ถ้วยมา ไพ่ที่ เป็นไพ่ที่ ความสมหวังความสุข สิ่งที่กำลังรออยู่ ในทุกๆรูปแบบอะ มันคือความสำเร็จทางด้านความสุขอะคุณ ว้าว Hermit กองนี้นี่แบบ ปังปัวมาก Energy ของคุณคือใคร คุณขึ้นมาใบแรกเลยคือ9ถ้วย 9ถ้วยเนี่ยมันคือเป็นคนที่มีความสุขกับตัวเองอะมีความพร้อมทางด้านร่างกาย ทางด้านจิตใจ และเข้าใจตัวเอง และคุณเองขณะที่คุณมีแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความรู้อะไรต่างๆ ที่ คุณพยายามดิ้นรนที่จะพัฒนาตัวเองมาจนคุณมาอยู่สเต็ปนี้แล้วอะคุณไม่เคยหยุดที่จะพัฒนา คุณยังแสวงหาโอกาสที่คุณมีตลอดเนี่ย ความสุขต่างๆ สิ่งที่คนหยิบยื่นมาให้ สิ่งที่จักรวาลหยิบยื่นมาให้ครูบาอาจารย์เปิดทางธรรมะจัดสรรให้คุณเนี่ย เมื่อคุณได้แล้ว คุณเองก็ไม่เคยหยุดที่จะแสวงหามัน คือไม่ได้เชื่ออย่างเดียว แต่เชื่อแล้วลงมือทำ และได้แล้วก็ทำต่อ ได้แล้วก็ทำต่อ ต่อยอดทุกๆโอกาสที่เข้ามา คุณหยิบจับอะไร คุณเห็นหมดว่าเห็นช่องทาง เห็นโอกาส แล้วตอนนี้ คุณเองก็พยายามที่จะ หาแนวทางที่จะขยับขยายสิ่งที่คุณมี สิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณรักเนี่ย ความสามารถของคุณนะ คุณเองจะหาทางไปต่อ และคุณอาจจะได้เดินทาง อาจจะได้ติดต่อเจรจาสิ่งต่างๆ แล้วมันมีโอกาสเข้ามาหาคุณตลอดอะ ซึ่งโอกาสทั้งหมดที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไร เกิดจากการที่คุณได้ลงมือลงแรงทำ แล้วมันเกิดปัญญาในทุกๆช่วงอะ ทุกๆช่วงที่ผ่านมา มันไม่ใช่ไม่มีปัญหานะ มันมีปัญหาแต่คุณไม่เคยหยุดไง คุณยังสู้ คุณยังลงมือทำ ไพ่ใบนี้ที่คุณเลือกมันเลยกลายเป็น คุณเลือก ไพ่ที่บ่งบอกถึงคนที่รู้จักตัวเอง คนที่เห็นคุณค่าของตัวเอง คนที่เข้าใจชีวิตตัวเองแล้วเนี่ย ไพ่คือไพ่ที่คุณเลือก แล้วเห็นเส้นทางอันสว่างข้างหน้า และคุณกำลังมุ่งเดินสู่เส้นทางนั้นน่ะ คุณมีคำตอบให้กับตัวเองว่าทำอย่างไรชีวิตฉันจะมีความสุข ทำอย่างไรครอบครัวฉันจะมีความสุข และคุณไม่เคยหยุด และคุณมองเห็นโอกาส เห็นสิ่งดีๆในทุกๆสิ่งที่เข้ามา เนี่ยค่ะ 7ถ้วยขึ้นมาโอกาสต่างๆจะเข้ามาหาคุณ แต่คุณก็พยายามจะเลือกสิ่งที่ใช่ที่สุด เพื่อจะต่อยอดมัน ทุกอย่างในตอนนี้ที่คุณกำลังอยู่ จะส่งผลอย่างไรให้คุณในอนาคตมาดูกันค่ะ ว้าว1เหรียญ Strength ค่ะ โอ้ย อันนี้เป็นเพจเด็กถือเหรียญไม่ใช่เนี่ย เด็กถือเหรียญแล้วก็ Strength 8เหรียญค่ะ คุณเอ้ย เหรียญมาถ้วยมา อนาคตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งเป็นผลพวงจากสิ่งที่คุณทำอยู่คืออะไรณ ปัจจุบันนี้คุณเองจะเห็นแล้วว่าผลจากสิ่งที่คุณเคยทำมาก่อนกำลังส่งผลให้คุณณตอนนี้ และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นคืออะไร นอกจากความสุข นอกจากความเข้าใจการตื่นรู้ในทุกๆมิติของคุณแล้วอ่ะ คุณเองมีปัญญาเยอะมากนะ เพราะว่าคุณไปผ่านโลก ไปใช้ชีวิตแก้ปัญหาผ่านสถานการณ์ต่างๆ คุณลองเรียบเรียงจัดสรรดูนะ คุณจะเห็นเลยว่า สติปัญญาคุณมันเหมือนลิ้นชักอะเวลาเกิดปัญหาเรื่องใดมา คุณจะดึงสิ่งเนี้ย ดึงวิธีการปัญญาที่เคยมีแก้กับเรื่องต่างๆ แล้วออกมาใช้ได้อย่างดีมากเลยอะแล้วมันพอ5ดาบขึ้นมา คุณเองจะไม่มีความกลัวในการที่จะเดินหน้าต่อละ คุณจะหาทางที่จะพัฒนาสิ่งที่คุณทำอยู่ให้มันไปต่อได้ บางคนอาจจะเริ่มงานเริ่มธุรกิจใหม่ๆ บางคนเห็นโอกาสแล้วจับจุดได้ตัดสินใจไปต่อ แล้วได้เริ่มประกอบกิจการบางอย่าง แล้วมันไม่มีอะไรที่เป็นสิ่งที่น่ากลัว เพราะคุณเป็น strength อะคนที่ผ่านโลกมีประสบการณ์ แล้วสามารถเข้าใจคนอื่น อันเนื่องมาจากอะไรรู้ไหม อันเนื่องมาจากคุณเข้าใจตัวเองแล้วไง คุณรู้เส้นทางตัวเอง คุณผ่านโลก คุณมีวิธีในการรับมือกับปัญหาที่ดี จัดการความสุข ความทุกข์ได้อย่างดี งานที่คุณทำอยู่มันเป็นอะไรที่คุณ energy ของคุณนะ เป็นเจ้าของกิจการอะเป็นคนที่ต้องทำอะไรเอง หรือถ้าคุณเป็นลูกน้องลูกจ้าง คุณก็อยู่ในจุดที่มีความสามารถ เป็นความสามารถที่มีเฉพาะตัว ใครๆเขาจะต้องแบบ จะต้องพึ่งเราอะในจุดเนี้ยอะแล้วพอผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นนอกจาก การที่จะได้เริ่มลงทุนลงแรงอะไรใหม่ เริ่มธุรกิจใหม่ การที่เห็นความแข็งแกร่งของตัวเอง มีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้น และที่สำคัญมันจะมีความสุขกับงานกองนี้น่าจะชอบทำงานมาก น่าจะชอบไฟท์ชอบสู้เดินทางแบบไปลุยอะไรอย่างเงี้ย คือคุณเป็น energy ของการที่ไม่หยุดนิ่งอ่ะ การไป การสู้ การทำ งานที่คุณทำอยู่ทักษะที่คุณมีมันจะเพิ่มขึ้น แล้วคุณจะสามารถจัดการปัญหาที่มันหยั่งรากฝังลึกมาอย่างยาวนาน คุณจะเจอคำตอบได้ สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่กำลังจะส่งผลให้คุณได้เจอในสิ่งที่คุณหวังไว้รอคอยไว้ Higher Self เนี่ยค่ะ การลงมือทำของคุณมันทำให้คุณเกิดการตื่นรู้และสามารถเข้าใจถึงสิ่งที่มีอยู่ข้างในศักยภาพที่คุณมีอยู่ในตัว คุณจะทะลุไปเห็นอีกจุดๆหนึ่งว่า เฮ้ย ทำได้นี่ อะไรที่เคยกลัวอยู่ไม่มีปัญหาแล้วนี่ แค่ยังลงมือทำอยู่ การที่ยังลงมือทำอยู่จะเป็นการที่ทำให้คุณเองไม่ถอยหลังและก็ไม่หยุดนิ่งไปต่อก้าวเดินต่อ และความสุขความสำเร็จที่คุณรอ plan ทุกอย่างที่คุณตั้งไว้ มันจะค่อยๆเห็นผลแต่ในจุดของคุณมันจะมีอะไรที่คุณไม่คาดหวังอะเข้ามาตลอดเลยนะ มันเป็นความสุขที่มาเติมพลังให้คุณมีแรงไปต่อ คุณกองนี้เก่งมากนะ คุณจะไปเจอสถานการณ์ของการที่คุณจะพัฒนาฝีมือไปอีก step หนึ่ง step หนึ่งและได้ไปแตะจุดที่ได้เริ่มต้นทำงานหรือธุรกิจเพิ่มอะไรขึ้นมา เพื่อจะหาเงินได้ แล้วเงินมันมาอย่างไม่สิ้นสุดอะ คือถึงแม้10เหรียญจะไม่ขึ้นนะ แต่ไพ่ของคุณขึ้นอะไร10ถ้วย แล้วมีถ้วยยื่นเข้ามาตลอดอะโอกาสต่างๆที่เข้ามาแล้วคุณจะต่อยอดมันได้ เพื่อเป็นความสุขที่จะมาเติมเต็มให้กับคุณ ขอบคุณมากนะคะที่มาชมคลิป อ๋อลืม10เหรียญไม่ขึ้น แต่ควีนเหรียญขึ้นนะแม่โบ๊ะบาที่สุด เนี่ยแหละค่ะ ความสุขความสำเร็จที่คุณกำลังรออยู่ ขอบคุณมากที่มาชมคลิป อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจส่งกลับมาให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3ค่ะ คริสตัลบอลสีแดงแรงฤทธิ์ค่ะ และก็ใส่เสื้อสีแดงเช่นกันค่ะ หัวใจอันเติมเต็มพลัง powerful และ เห็นความอุดมสมบูรณ์ที่แทรกซึมอยู่ข้างในไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ผลลัพธ์ของสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่คืออะไร ตอนนี้เรามาดู energy ของคนที่เลือกกองที่3ก่อนค่ะว่าคุณเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ Six of Swords ค่ะ 6 ดาบค่ะ โอ้ 7 ถ้วยค่ะ Queen of Cups ค่ะ มาดูสถานการณ์ของคุณสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ สิ่งที่คุณกำลังลงมือทำลงทุนลงแรงอยู่ตอนนี้ ราชินีถือไม้ Queen of Wands ค่ะ 5 เหรียญค่ะ King ค่ะนี่ King King of Wands และ Queen of Wands มาทั้ง King ทั้ง Queen มากันหมดแม็ก ว้าว คนที่เลือกกองที่3ค่ะ คุณเองอยู่ในจุดของการที่คุณเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง มีการเดินทาง มีการเปลี่ยนแปลง เพื่อไปเติมเต็มความฝันความต้องการของตัวเอง บางคนอาจจะออกจากงาน เพื่อไปหาสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ตอบโจทย์ บางคนอาจจะทำตามความต้องการของตัวเองสักทีอะคุณ ถึงแม้มันจะมีความยากลำบากในเรื่องเงินในเรื่องอะไรต่างๆ แต่คุณเองก็พยายามประคับประคอง เพื่อคุณมีความหวังว่าการที่คุณออกจากบางสิ่งบางอย่าง แล้วไปทำตามสิ่งที่ตัวเองต้องการเนี่ย มันจะปลดล็อก เรื่องเงิน เรื่องความมั่นคง เรื่องต่างๆได้ คือถามว่าปลดล็อกได้ไหม energy ของคุณกำลังทำอ่ะกำลังพยายามทำอ่ะ คุณมีความรู้นะ มีความสามารถ มีวิธีการจัดการ งาน มีวิธีการต่อยอดสิ่งต่างๆ เพราะคุณได้ไพ่ King ถือไม้ แล้วก็ Queen ถือไม้อ่ะ คุณเองมี มันเหมือนมี partner มีหุ้นส่วน มีใครก็ตามที่คอย support คุณอยู่อ่ะ มันเป็นอะไรแบบนี้ และในขณะที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ย มันเหมือนมันจะมีโอกาสบางอย่างเข้ามาให้คุณได้เริ่มต้นใหม่ ได้ปลดล็อกบางอย่าง มาดูกันค่ะว่า ผลลัพธ์จากสิ่งที่คุณเจออยู่ตอนนี้ สิ่งที่คุณเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อความต้องการตัวเอง กล้าที่จะเดินออกมาจากสิ่งเดิมๆ คุณจะไปเจออะไรคะ The Moon ค่ะ Tower ค่ะ ว้าว 1 ถ้วย 3 ดาบ Energy ใต้สำรับของกองนี้คือ 9 เอาไว้ตรงนี้นะ 9 ไม้ คือคนกองนี้ มันเหมือนอยู่ในจุดที่ต้องตัดสินใจ บางทีการที่เราเริ่ม เปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง โดยที่เราก็ไม่ได้รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไง แต่ฉันจะไปแล้วอะ ฉันจะออกเดินทางแล้ว ชีวิตนี้ฉันต้องการปลดล็อกตัวเองจากพันธนาการต่างๆ คุณอยากเป็นอิสระเต็มที่แล้ว พอคุณตัดสินใจเลือก การที่จะออกมาโดยแบบ independent อะ ไม่ขึ้นกับใคร แล้วเลือกทำตามแพลนที่ตัวเองวางไว้อะ คุณจะไปเจอ สิ่งที่เข้ามา เขาเรียกว่าพลิกชีวิต อันดับแรกเลยนะ คุณเองจะรู้สึกว่า เฮ้ยแบบเราเลือกทางผิดปะวะ มันแบบยังไงวะ มันไม่ชัดเจน มันคลุมเครือ คุณมา 222 ตลอดเลยนะ มันมีความรู้สึกเหมือนแบบ คุณเองกับใครสักคนที่คุณมีหุ้น บางคนอาจจะมีหุ้นส่วนหรือคู่ของคุณเองอะกำลังแบบ เฮ้ย เรากำลังจะไปทางไหนต่อ ไอ้สิ่งที่เราเลือกมันใช่ไหม มันรู้สึกไม่ชัดเจน แต่คุณก็มีความเชื่อความศรัทธาในสิ่งที่คุณจะทำไง เนี่ย สิ่งที่คุณกำลังจะทำเนี่ย มันจะเกิดการพลิกแบบหน้ามือเป็นหลังมือ ฟรึบผลลัพธ์สิ่งที่คุณตัดสินใจนะ จากการที่ยังไม่ชัดเจนบ้าง รู้บ้างก็ดี ไม่รู้บ้างก็ดี ไม่รู้ชีวิตจะเป็นยังไงต่อ แต่พอคุณตัดสินใจเลือกเปลี่ยนนะ มันจะเปลี่ยนแปลงจริงๆ คุณ Tower มานี่คือพลิกเลยนะ พลิกทั้งที่งงงงวยงวยมึนๆอยู่ ทุกอย่างไม่ชัดเจน แต่มันพลิกแล้วมันจะมีโอกาสมือของจักรวาล โอกาสหยิบยื่นเข้ามาให้คุณ แต่ไอความรู้สึกของคุณเองเนี่ย มันก็ยังมีความกลัว ยังมีความกังวลบางสิ่งบางอย่างอยู่ มันจะต้องไปจัดการอะ ความกลัวที่มันฝังอยู่ในใจเนี่ย ความไม่มั่นใจ ความกังวล ความที่รู้สึกว่าแบบ สิ่งที่กำลังจะเจอเนี้ยมันจะใช่เราไหม เพราะคุณเองมีประสบการณ์ของความลำบากมา คนกองนี้น่าจะเป็นอะไรที่สู้มาเยอะ พยายามมาเยอะ ใช้แรงมาเยอะ ทั้งแรงกายแรงใจ คุณเองน่าจะมี energy ของความผิดหวัง ความเสียใจบางอย่างฝังเอาไว้อะแต่ด้วยโอกาสที่มันจะเข้ามา มันจะเติมเต็มคุณได้ มาดูกันค่ะใต้นี้คืออะไร activation หลาย ๆ อย่างที่คุณกำลังจะทำ โดยที่บางคนมี plan แล้ว บางคนไม่มี plan นะ เพราะเรา The Fool ขึ้นมา บางคนก็ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อแหละ แต่ไปแล้วอ่ะ ไม่รอแล้วอ่ะ มันจะมีโอกาสเข้ามาคุณ คุณได้ Page of Emotion คือ 1 เด็กถือถ้วยกับ 1 ถ้วยเข้ามา ถ้วยและถ้วยโอกาสจะเข้ามา คนที่จะ support จะเข้ามา หลาย ๆ อย่างที่คุณทำสำหรับคนที่วาง plan เอาไว้นะ มันจะเป็นไปตาม plan ของคุณ แต่สำหรับคนที่ไม่มี plan คุณจะเจอโอกาสจังหวะเหมาะ ๆ แบบโป๊ะเชะจากจักรวาลอะส่งมาให้ เจอคนเข้ามาให้ แต่อย่าไปกลัวบางอย่างที่เขาหยิบยื่นมา บางอย่างที่คนหยิบยื่นมาให้ ถ้าเป็นในสิ่งที่ดีให้คุณรับไว้ แต่ถ้าบางคน อันนี้พูดถึงทั้งเรื่องความรักความรู้สึกและเรื่องงานนะ แต่ถ้าบางคนที่เป็นโอกาสความรู้สึกดีๆที่หยิบยื่นมาให้แล้วเขามีคู่อยู่แล้ว อันนี้คุณต้องพิจารณาดีๆเนาะ ลองดูว่าตอนนี้ถ้าคุณเองยังไม่ได้เปลี่ยนอะไร มันถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลงและสิ่งที่คุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงจะนำมาซึ่งโอกาสที่จะเข้ามา และจะนำมาซึ่งเขาเรียกว่าการตื่นรู้ว่าคุณ activation การตื่นรู้ทางด้านสติปัญญา คุณจะเตรียมตัวก้าวเข้าสู่เส้นทางที่ใช่ และจะเจอความสำเร็จ ใบนี้ความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้น มันเป็นช่วงที่คุณกำลังจะเตรียมตัวรับสิ่งนั้น เพราะโอกาสดีๆมันจะเข้ามาแต่ต้องขึ้นอยู่กับคุณนะ คุณต้องลงมือทำและเปลี่ยนมันก่อน ถ้าคุณเปลี่ยนได้ทำได้ สิ่งดีๆจะมา แล้วมันจะปลดล็อกความเสียใจ ปลดล็อกความกลัวในหลายๆรูปแบบที่มันฝังกับคุณมาตลอดอ่ะ นี่คือ energy ของคนที่เลือกกองที่3ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาชมคลิป ขอให้คุณมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ